สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้นำเอาแนวทางตัวเลขเด่นนะครับ เด่นบนล่างสามสูตรนำมาตามต่อให้กับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ในงวดที่ผ่านมานะครับนำมาลงให้กับท่านผู้ชมสามสูตรนะครับก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองแล้วก็สูตรที่สามนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ หลังจากเดินดีมาสิบหกงวดนะครับเป็นพระเอกเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ มาในงวดวันที่หนึ่งนี้นะครับในงวดวันที่หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะครับได้สองกับสามในงวดนี้หลุดเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากเดินดีมาสิบหกงวดนะครับ ส่วนในสูตรที่สองนะครับหลังจากที่เดินดีมาสิบเอ็ดงวดนะครับ พอมางวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ ศูนย์กับห้าก็หลุดไปงวดแรกนะครับพอมาในงวดนี้นะครับหนึ่งกันยายนได้เก้ากับสี่นะครับ เก้ากับสี่ในงวดนี้ก็เข้าไปที่เก้านะครับเก้ากับสี่เลยนะครับ สูตรเลขเด่นบนล่างนะครับก็เข้าไปที่เก้ากับสี่ในสูตรที่สองนะครับ ส่วนในสูตรที่สามนะครับได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่ศูนย์นะครับศูนย์หก สูตรที่สามนะครับเดินดีมาสิบสามงวดแล้วนะครับสูตรที่สาม งวดวันที่หนึ่งนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับ ครับเราจะมาตามแนวทางเลขเด่นทั้งสามสูตรกันนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกกันยายนนี้นะครับ ครับเรามาหาแนวทางตัวเลขเด่นในสูตรที่หนึ่งกันนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นหลักพันบวกหลักร้อยนะครับ เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ เก้าบวกหกได้ห้านะครับ แนวทางเลขเด่นสูตรที่หนึ่งในงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับนำศูนย์กับห้ามาบวกกันนะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับ เลขเด่นสูตรที่หนึ่งในงวดนี้ได้ห้ากับหกนะครับ ครับก็ได้มาแล้วเลขเด่นในสูตรที่หนึ่งนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ต่อไปไปหาเลขเด่นในสูตรที่สองกันนะครับ ครับเลขเด่นในสูตรที่สองนะครับหลักหมื่นสองครั้งนะครับ หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ นำมาบวกกันนะครับเก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกยี่สิบเอ็ดได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกหกได้ห้าสิบเอ็ดนะครับ ในงวดนี้บวกกันได้ห้าสิบเอ็ดนะครับ นำเลขท้ายคือหนึ่งนะครับมาเป็นเลขเด่นตัวแรกนะครับ หนึ่งบวกห้าคงที่นะครับ หนึ่งบวกห้าคงที่ได้หกนะครับ เลขเด่นในสูตรที่สองก็ได้ไปที่หนึ่งกับหกนะครับ แนวทางเลขเด่นในสูตรที่สองนะครับก็ได้ไปที่หนึ่งกับหก ในงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเดินดีต่อหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นในสูตรที่สองนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปทั้งสองตัวนะครับ ครับต่อไปไปหาแนวทางเลขเด่นในสูตรที่สามนะครับ เลขเด่นในสูตรที่สาม วิธีทำสูตรนะครับหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บวกสองคงที่นะครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับในงวดนี้ เลขเด่นในสูตรที่สามก็ได้ไปที่ หนึ่งนะครับเป็นตัวแรกแล้วก็นับเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นสองนะครับ เลขเด่นในสูตรที่สามนะครับได้หนึ่งกับสองนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ สูตรเลขเด่นนะครับสองตัวบนล่างนะครับหลังจากที่ในงวดล่าสุดนี้นะครับหนึ่งกันยายนนะครับ ก็เข้าไปที่ศูนย์หกนะครับ เด่นเข้าไปที่ศูนย์นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่แล้วนะครับ ครับก็ได้ครบมาทั้งสามสูตรแล้วนะครับสูตรที่หนึ่งได้ห้ากับหกนะครับ แนวทางเลขเด่นบนล่างนะครับ สูตรที่สองได้หนึ่งกับหกนะครับ ส่วนสูตรที่สามได้หนึ่งกับสองนะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมนะครับไว้พิจารณานะครับ ชอบตัวไหนนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับ ก็มีเลขชนกันอยู่ที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองได้หนึ่งหกสูตรที่สามได้หนึ่งสองนะครับ ชนกันที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับชนกันที่หกนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้า หก สูตรที่สองได้หนึ่งกับหกนะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับในงวดวันที่สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขทั้งสามสูตรนะครับ ครับหลังจากได้เลขทั้งสามสูตรนะครับเลขเด่นทั้งสามสูตรนะครับ จะนำมาลงในตารางนะครับเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมดูนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ไปที่ห้ากับหก สูตรที่สองได้หนึ่งกับหกนะครับ สูตรที่สามได้ หนึ่งกับสองนะครับ นำมาลงเป็นตารางนะครับในงวดของวันที่สิบหกกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ แนวทางในงวดที่ผ่านมานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามาลงในตารางแบบนี้นะครับ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ จับคู่กันที่หกสามสามหกนะครับ สามสามหกนะครับ ผลก็ออกไปที่บนนะครับสามสามหก ล่างออกสองหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ตัวเลขสี่กับสี่นะครับชนกันที่สี่นะครับก็เข้าไปที่สี่ เลขท้ายสองตัวล่างนะครับ แล้วก็ สี่หนึ่งบนนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับงวดนี้ไม่ได้ งวดนี้ไม่จับคู่กันมานะครับแต่ก็มาที่สี่นะครับเด่นที่สี่ ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับก็เข้าไปที่สองด้วยนะครับ ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมก็เข้าไปที่สองล่างนะครับ สองแปดล่างนะครับแล้วก็จับคู่กันมาที่หกเจ็ดนะครับ ในงวดวันที่สิบหกนะครับ แนวทางในงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับก็จับคู่กันมาที่เก้าสี่นะครับเก้าสี่ล่างนะครับ แล้วก็ศูนย์หกนะครับก็เข้าไปที่ศูนย์หกบนนะครับ แนวทางนะครับบางครั้งก็จับคู่กันมานะครับ บางครั้งเด่นชนเด่นนะครับก็จะมานะครับ สามชนสามนะครับ สามก็มานะครับ สี่ชนสี่ สี่ก็มานะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็มาในงวดนี้นะครับจับคู่กันมานะครับหก เจ็ดนะครับ แล้วงวดล่าสุดนี้นะครับหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปที่เก้าสี่นะครับ จับคู่กันมาที่เก้าสี่นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้นะครับทั้งหมดนี้มีตัวเลขอยู่สี่ตัวนะครับมีห้ากับหกแล้วก็มีหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งตัวนี้ตัดออกได้นะครับเหลือห้า หก แล้วก็หนึ่ง สองนะครับในงวดของวันที่สิบหกกันยายนนี้นะครับ นำมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมต่องวดนะครับในวันนี้นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ